อันนี้เป็น iPhone 6s Plus นะครับ อาการประจำตัวพี่แก นี่นะครับ กล้องจะเต้นเป็นดิสโก้แบบนี้นะครับ ใส่แงงแงงแงประมาณนี้ครับถ่ายมาก็จะไม่ได้ครับ นี่อาการนี้อาการประจำตัวนะครับ มันจะมีอะไรแท้อะไรเทียมนะชี้แจงให้ นี่เป็นอะไรแท้นะครับ แท้ก็คือเป็นแท้ถอดแบบนี้ ถอดจากเครื่องนะครับ เทียมก็จะเป็นกล้องที่แบบกล้องเสียแล้วคนจีนมาซ่อมแล้วก็มาขายนะครับ ซึ่งประกันมันจะไม่มีแต่นี้ประกันให้3 เดือนนะครับ เป็นกล้องแท้ถอดจากเครื่อง เครื่องพวกนี้ได้มาจากไหนก็อาจจะซื้อมาจากซากอะไหล่หรือซื้อจากเครื่องติดไอคาวที่เก็บได้หรือขโมยมาอะไรพวกนี้นะครับ ก็เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนแล้วกันเนาะนี่นะครับ ก็เป็นกล้องหลังแท้ถอดมาจากเครื่องนะไม่ต้องไป มีอะไรมากครับแท้ถอดยังไงก็ สวยอยู่แล้ว ก็หลังจากที่เปลี่ยนกล้องนะครับ กล้องหลังแท้ก็มาดูกันนะครับ ไม่มีการแบบ นี่ครับ ไม่สั่นแล้วนะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับการเปลี่ยนกล้องแท้ iPhone 6s Plus ขอบคุณมากๆครับที่ไว้วางใจร้านซ่อม iPhone ขอนแก่นผมช่างคิมล็อกขอบคุณครับ